นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับก็ เอ่อ ทีมของเควินแบล็กเวลต้องยอมรับนะครับถ้า เมื่อไหร่ก็ตาม นักเตะของทีมโคราชเนี่ยอยู่ครบโดยเฉพาะผู้เล่นต่างชาติ เกมล่าสุดก็สามารถชนะหนองบัวมานะครับ พบกับ ลำพูน ลำพูน ก็ต้องยอมรับนะครับผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีสู้ดีมากนักในช่วงเวลาที่ผ่านมา ก็ยังไม่สามารถทำประตูได้เกมล่าสุดก็ไปพ่ายกับ บี จี แต่ก็แพ้แบบมีรูปมีทรงนะครับ แพ้แบบมีรูปมีทรงและเกมนี้ออสมานจะได้กลับมาเอ่อมิดฟิลด์ playmaker แดนบนผมว่าเกมนี้ มันเป็นเกมที่กดดันโค้ชโอ่งพอสมควรนะครับ กับการที่ไปเยือนโคราชถามว่าเป็นต่อไหมผมว่าก็ไม่ได้เป็นต่อนะครับโคราชเล่นในบ้านในในในขณะที่มีตัวผู้เล่นครบก็ก็แข็งแกร่ง ผมมีความรู้สึกว่า เกมนี้เป้าหมายของทางลำพูนเนี่ย ต้องถึงสามแต้ม แต่จะได้หรือเปล่าอันนี้แหละน่าสนใจ เอ่อผู้นี้คู่นี้ผมให้ผมให้เสมอ นะผมให้เสมอแล้วกันผมให้เสมอนะครับผมให้เสมอ
จากกั้นไม่อยู่นี่กั้นอยู่แล้ว คือฉี่ไม่ต้องเบ่งมากแล้วตอนเนี้ย
ไม่ต้องฉี่บ่อย ไม่ต้องเบ่งนาน ไม่ต้องทรมานเหมือนเมื่อก่อน
ฉี่สุดไม่ปวดไม่แสบโอ้ยอมรับตัวแอดโพสนี่ดีจริงๆ
แอดโพส
แอดโพส
แอดโพสสุดยอด
แอทโพรส ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ แอท เอ ดี ดี แปดเก้า